ในตอนนี้ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือมาจากประชาชนนะครับ ว่าได้มีงูขนาดใหญ่ยังไม่ทราบชนิดว่าเป็นงูชนิดใด ได้เลื้อยเข้ามาในบ้าน และตอนนี้ได้เข้าไปในเล้าเลี้ยงสัตว์ของเขา ซึ่ง คาดว่าน่าจะกินสัตว์เลี้ยงของเขาไปแล้ว ซึ่งบ้านของเขานั้นอยู่ภายใน บริเวณหลังตลาดเซนซิริในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ในจุดที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้แหละนะครับ ซึ่งผมกำลังจะพาทุกท่าน ลงพื้นที่เข้าไป ในจุดที่ บ้านพักของเขา ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนะ ธรรมสถานสัตหีบ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ ที่มีความชำนาญในการจับงูนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาพร้อมกับผม เพื่อร่วมเข้าทำการตรวจสอบและจับกุมงูตัวนี้ ส่วนงูตัวนี้จะเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ อ่ะไปดูกัน เอาอยู่เปล่า ดีครับ
เปิดไฟเล่นครับ
ตรงนี้ยังไฟยังไม่ได้ต่อเข้ามาเหรอ
ดีมานี่การมานี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ
อันนี้เลี้ยงอะไรอะพี่ในเราเนี่ยฮะ
เป็ดกับห่าน
เป็ดกระหานเหรอ แล้วเข้าไปได้ไงครับ
น่าจะเข้าตามซอก
อ่ะ เป็นฟาร์มเหรอเนี่ย
อ๋อโอเคใหญ่มาก
นี่นะครับก็
ยิงไปแล้วใช่ไหมครับ
งู เดี๋ยวเข้าไปดูกันงูเข้ามากิน
บาดวง
โอเค
แต่นิ่งก็กินอิ่ม
อิ่ม
นี่นะครับ ก็เป็นงูเหลือมเนาะงูเหลือมหรืองูหลามเนี่ย โด เอาอยู่นะ เอาอยู่ไหม
นี่จะเหลืองนี่
เอาอยู่นะ
อยู่ครับ
คนเดียวนะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
อุ้ยดูผมดิ
พอมี
พี่แล้วงูเข้ามากินเป็ดกระหานบ่อยไหม
ทำเชือก
ตัวนี้ตัวที่สองค่ะ
อันนี้ก็กินไปแล้วเนาะ
กินไปแล้วค่ะ
ครับ
โอ้โหทำบ่วงแล้ว
ไว้เอาแป๊บแต่เชื่อพี่เท่าไหร่
มาแล้ว
อยู่ในพุงเลยตอนนี้เป็ดกระหาน
มีเยอะแยะอะไรจริงๆแล้ว
อันนี้น่าจะกินเป็ดเข้าไปค่ะ
เป็ดนะ
ตัวหนึ่ง
ครับ
เอาดีๆไหมอะพี่ที่โรงงานนู้นมีเยอะแยะเลยนะ
ไม่ครับไม้อย่างเงี้ยครับมันจะไม่ลื่น
แล้วครับ เดี๋ยวเจ้าที่กู้ภัย
วิ่งออกแล้วดูมัน
กดหัว เอาละครับ ตอนนี้ ก็น่าจะยอมให้จับโดยง่ายนะ ระวังระวังระวังใจเย็น กดแน่นๆดิโด กดแน่นๆกดแน่นๆกดแน่นๆอะไรกดแน่นๆใจเย็นๆกดแน่นๆกดแน่นๆไม่เป็นไร โดระวังโดระวัง
ได้ขอทำบ่วง
เดี๋ยวขอทำบ่วงดีกว่าครับ
นี่ไง เอาเชือก
บอสพาพี่ก็ไปเอาทำบ่วงนู้นดีกว่าไป
เดี๋ยวหาแปะรับทำบ่วงบ้างไหมครับ
โอเค ผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิต
เมื่อกี้มันพุ่งใส่
เข้ามาได้ไงอะ
คิดอยู่เลยมันเข้ารูไหน
ไม่
เล่นมอเตอร์ไซค์
เหลือ
โดนรถอาเขา
แต่วันอาทิตย์ที่ฉันผ่านมามันเหลือแค่2 ใบ
อันนี้เป็ดตกลงเป็นเป็ดนะพี่โดนกิน
ใช่
โดนไปกี่ตัวครับ ตัวเดียวนะ ไม่ต้องกลัวหรอก
มันจะออกอ่ะนะก้อย
เมื่อสักครู่นะครับแหมเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้ไม้วิเศษพยายามกดหัวงูแต่ดูแล้วจะเอาไม่อยู่นะครับเนื่องจากว่างูมีความดุร้ายอย่างมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะใช้วิธีไหนในการที่จะจับงูตัวนี้ให้จงได้นะครับ เนี่ยอุปกรณ์จับงูนะประดิษฐ์ตรงนี้เลยนะ
ครับ
อ่ะลุย <laughs> เดี๋ยวมาดูนะ น้องโดกู้ภัยนะ อย่ากลัวดิลูกพี่
เอาถุงปุ๋ยมาหน่อย
กลัวเข้าไปใกล้ ต้องกลัว
ตอนเดี๋ยวให้เขาจับให้ได้ก่อนเถอะ
เขาบอกจับถุงปุ๋ยเขาหน่อย
สู้สู้สู้ ค่อยๆคล้องไม่ต้องรีบ พุ่งเข้ามาข้างในอ่ะนั่นแหละ โดอย่าเพิ่งดึงดิโดให้มันเข้ามาเลยมันพุ่งเข้ามาในห่วงแน่นอน มันพุ่งเข้ามาในห่วงเชื่อพี่ดิ
เดี๋ยวไปจะขย้อน
เอาห่วงดีๆจับห่วงดีๆก่อน เอาห่วงดีๆ อ่ะไป ค่อยๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆเอาห่วงเข้าไปด้านที่มันฉกกิโด เดี๋ยวมันฉกมันก็จะได้ฉกเข้ามาในห่วงเลยโดอย่าเข้างั้นมันจะเข้างั้นนั่นแหละนั่นแหละเอาอย่างนั้นนะเข้า นั่นแหละ เอาใหม่ กดเลย
นี่กัดนี่เลือด
เอาด้านห่วงเข้าไปโด
โชว์นี่
ไม่เอาด้านห่วงอ่ะ
พี่ไปเอาไม้ยาวเมื่อกี้มาอันเนี้ย
มากดคอ
ไม่ใช่โดเชื่อพี่ดิลองดู เอาไว้ตรงหัวมันนะให้มันฉกเข้ามาในห่วง เชื่อพี่เอาเชื่อพี่เอาเข้ามาเอาห่วงด้านห่วงเข้าสิโด เออด้านห่วงให้มันตรงกันดิให้มันตรงกับหัวน่ะ โดใส่กางเกงขายาวโดจะกลัวอะไร ด้านห่วงเข้าไป มันจะพุ่งเข้าไปได้ยังไงอะโดเข้าใจความหมายว่าห่วง พลิกห่วงไหม เออ อะไรให้มันพุ่งค่อยๆมันไม่ตรงอะ
เข้าปาก
ดึง
มันเข้าปาก
ดึงครับ โอเค อ่ะออกมานี่โดดึงออกมาเลย จับเลย
เดี๋ยว
ไหนแม่เป็ดอยู่ไหนพี่ก้อย
แม่เป็ดอยู่นี่ไง
ในนี้อยู่ในท้องมัน
จับหัวโอเคชูเลย
ไม่ใช่แม่ฉันใช่ไหมแต่ทำไมมัน
ชูขึ้น จับหัวกันโดกดหัวกัน
แตกกระจาย
เหล็กมันทิ่มเหล็กมันทิ่ม
เดี๋ยวดูหัวก่อนนะ
เอาอยู่ด้วย โอเคค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบค่อยๆค่อยๆกดหัวไว้กดหัวไว้โดระวังนะตอนนั้นอะ
นัดมึงมา
โอเค
เอาเลย
โอเค
ให้เพื่อนจับ
โดชูขึ้นเอาละครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็นำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันนะครับ เป็นงูเหลือมขนาดความยาวประมาณ3 เมตรนะฮะกินเป็ดเข้าไป1ตัวแม่เป็ดนะ กินแม่เป็ด แม่พันธุ์เป็ดนะฮะเข้าไป1ตัว